อืม อาหารเช้าครับผม ข้าวแกงครับผม แกงใต้ อืมขนมจีนน้ำยาปูหรือน้ำยาอะไรนะน้ำยากะทิเหรอ อืม สุดยอดมาก สุดยอดมาก ครับเอามาชิมกันครับว่าอร่อยขนาดไหนครับผม นี่ครับผม น่ากินมาก แรกเลย ไข่ชิ้นโตกับแกงเหลืองหมู อืม
ตอนนี้เรามากินแกงใต้นะ
ใช่ในปั๊มนะ ร้านเขาอร่อยมาก อือหือ อืมรสชาติดี นี่ ร้านเนี้ยอร่อย น้ำพริกเขาอร่อยมากอร่อยมากๆอร่อยจริงๆ
น้ำพริกกะปิเนาะ
เป็นสดๆนะอร่อย อือหือ จัดจ้าน แกงขนุนไก่ครับ อืม จำนะครับ อือหือ อร่อยมาก
ร้านอยู่ในปั๊ม
ในปั๊มปตทชิปปี้สาขาพญาเหนือนะครับผม อืม อืม
อื้อหือ
อืม ขนมจีนนะครับผม แกงกะทิครับผมกะทิเขากะทิเขาไม่เหมือนใครนะแต่เหลืองๆหน่อยนึง นี่ฮะเต็มปากเต็มคำ อือหือ
อืม
อืม รสชาติคือดีมากครับผม คล้ายๆปูเลยนะแต่อร่อยมันไม่เหมือนที่บ้านเราอะคือใต้อร่อย อืม
ไปเลย ไปกินต่อ
อืม <laughs>
นี่ก็คือคลิปสั้นๆนะครับของการกินข้าวตอนเช้ากับแกงใต้ร้านสุภานะครับผมสาขาปตท.พัทยากลางครับ